หลายๆ คนที่ขายของใน Shopee แล้วมีสินค้าชนิดเดียวเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามีหลายขนาดมีหลายปริมาณนะคะ อยากให้ลูกค้าเลือกได้ค่ะว่าจะเลือกซื้อ 1 กรัม 2 กรัม 3 กรัม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในแต่ละปริมาณนั้นน่ะราคาก็จะต่างกันไปด้วย ไม่รู้จะทำยังไงดี เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ แต่พี่แอนขอแนะนำแบบนี้ด้วยนะคะว่า วิธีที่จะลงสินค้าหลายตัวเลือกแบบนี้ควรจะเป็นสินค้าที่มีความต่างของน้ำหนัก หรือว่าความต่างของปริมาณเนี่ยค่ะ ไม่เกิน 1 กิโลกรัมนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาส่งค่ะ ค่าส่งใน Shopee นะคะ เท่าที่พี่แอนดูแล้วเนี่ยหลายๆบริษัทขนส่งนะคะ ปริมาณหรือว่าน้ำหนักนะคะ ขนาดตั้งแต่ 100 กรัมจนถึง 1 กิโลกรัมเนี่ยสามารถอยู่ในราคาเดียวกันได้ ก็คืออยู่ใน rate ราคาเดียวกันนะคะ ตรงนี้สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครมีความต่างก็คือ 1 กิโล 2 กิโล 3 กิโลแบบนี้นะ พี่แอนแนะนำว่าควรแยกเป็นสินค้าแต่ละชนิดดีกว่าค่ะ อย่าเอามาเป็นตัวเลือกเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักค่าส่งค่ะ เมื่อเราเข้ามาในแอป Shopee แล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่เมนูฉันตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปคนอย่างนี้ กดเข้าไป แล้วก็ไปเลือกตรงร้านค้าของฉันตัวนี้ค่ะ เมื่อกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องลงสินค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่แอนจะลงสินค้าให้ดูแบบเร็วๆนะคะ แล้วพอถึงขั้นที่จะต้องลงสินค้าหลายตัวเลือก ค่อยหยุดแล้วก็มาดูกันนะคะ อันดับแรกก็เพิ่มสินค้าใหม่นี้เลยค่ะ กดเข้าไป ก็เพิ่มรูปภาพนะคะ อย่าลืมนะพี่แอนสอนมาหลายแพลตฟอร์มแล้ว รูปภาพมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้าเราง่ายขึ้นนะคะ ควรมีรูปภาพหลายๆ รูปแล้วก็หลายๆ มุมมองนะคะ กดเข้าไปเลือกรูปภาพค่ะ เปิดที่คลังภาพเลย สมมติพี่แอนตอนนี้นะคะพี่แอนเลือกมาละ6รูปนะคะ ก็กดตกลงตรงนี้เลย รูปภาพก็อัปโหลดมาแล้วเรียบร้อยนะคะเนี่ยค่ะ รูปแรกก็จะเป็นรูปภาพปกนะคะ รูปแรกควรเป็นรูปโดยภาพรวมของสินค้าก็ได้แล้วก็เป็นรูปที่สวยที่สุดนะคะ อันดับต่อไปก็ใส่ชื่อสินค้า ในเรื่องของการใส่ชื่อสินค้านะคะ พี่แอนแนะนำว่าทุกคนควรมี keyword หรือว่ามีคำค้นหายอดฮิตอยู่ในนั้นนะคะ คนจะได้เข้ามาค้นหาสินค้าเราเจอได้ง่ายนะคะ ก่อนที่จะตั้งชื่อสินค้า แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไปค้นหาดูก่อนค่ะว่าสินค้าที่มีความใกล้เคียงกับเราที่เจ้าอื่นๆเขาขายเนี่ยเขาใช้ keyword อะไรกันบ้างนะคะ เราจะได้มีโอกาสในการค้นเจอ อันดับต่อไปก็ใส่รายละเอียดนะคะ ต่อไปก็เลือกหมวดหมู่ พอใส่ข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาในส่วนสำคัญที่เรากำลังจะไปเรียนกันแล้วนะคะ ก็คือตัวเลือกสินค้านั่นเองนะคะ ถ้าใครมีสินค้าน้ำหนักหลายขนาดมีหลายปริมาณนะคะ ให้มาเลือกที่หัวข้อตัวเลือกสินค้าตัวนี้เลยค่ะ กดเข้าไป พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเขามีข้อมูลตั้งต้นนะคะ ไว้ให้เราอยู่แล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ข้อมูลนี้เราสามารถแก้ไขได้ทั้งหมดค่ะ ยกตัวอย่างพี่แอนขายซอสทะเลถังใช่ไหมคะ แล้วซอสทะเลถังของพี่แอนเนี่ยมีหลายขนาดมีหลายปริมาณนะคะ พี่แอนก็เข้าไปแก้ก่อนนะคะว่าคำว่าสีตรงนี้นะคะ กดเข้าไปตรงคำว่าแก้ไขตัวนี้ได้เลยค่ะ กดเข้าไปแก้ไขนะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงสีนะคะ แล้วก็ลบเลยค่ะ ลบเสร็จแล้วพี่แอนก็จะเขียนคำว่า ขนาด อย่างนี้นะคะ พอเขียนคำว่าขนาดแล้วนะคะ ถัดลงมานี่ค่ะ เขามีคำว่าดำขาวนะคะ เบื้องต้นให้เรากดลบเลยค่ะ กดตรงกากบาทตัวนี้ได้เลย กดลบไปนะคะ แล้วก็มาเพิ่มค่ะ กดเพิ่มนะคะ แล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ สมมุติว่าพี่แอนจะมี 100 กรัม 300 กรัม แล้วก็ 500 กรัมนะคะ 3 ขนาด อันดับแรกพี่แอนก็เขียนไปขนาด 100 กรัม อย่างนี้เลยนะคะ เขียน 100 กรัม แล้วก็กดเสร็จตรงนี้ เรียบร้อย เห็นไหมคะ พี่แอนก็จะได้มาละ 1 ขนาดก็คือ 100 กรัม แล้วก็กดเพิ่มอีกค่ะ ใส่ไป 300 กรัม 500 กรัมนะคะ ทำไป พี่แอนใส่มาละทั้งหมด 3 ขนาดอย่างนี้นะคะ ที่จริงเนี่ยเขามีด้านล่างให้เราอีกนะคะ ยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าใครเป็นเสื้อผ้าอย่างนี้นะ เสื้อผ้ามีหลายสีแล้วก็มีหลายขนาดใช่ไหม ด้านบนเราก็เขียนเราก็ใส่คำว่าสีไปก่อนนะคะ แล้วด้านล่างเราถึงจะมาใส่ขนาดอย่างนี้เนาะ แต่ตอนนี้พี่แอนยกตัวอย่าง ที่เป็น ปริมาณหรือว่าเป็นอาหารก่อนนะคะ สมมติว่าพี่แอนมีแค่ปริมาณอย่างเดียวนะคะ ก็คือขนาด 100 300 แล้วก็ 500 กรัมแบบนี้นะ แล้วด้านล่างเราไม่เอาใช่ไหม ก็กดตรงไปตรงคำว่าแก้ไขตัวนี้นะคะ พอกดแก้ไขแล้วเนี่ยเราสามารถลบได้มาลบตรงที่วงกลมที่มีเครื่องหมายลบตัวนี้นะคะ สีแดงๆนี้กดเข้าไปค่ะเห็นไหมคะ ทุกอย่างก็จะหายไปละ ตอนนี้พี่แอนมีตัวเลือกก็คือเรื่องของขนาดอย่างเดียวนะคะ แล้วมาบรรทัดนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มรูปภาพตัวเลือกสินค้าให้กับขนาด ก็เหมือนกับเวลาเราซื้อของใน Shopee นะ ถ้าใครเคยซื้อนะ ถ้าสมมติว่ากดเข้าไปที่ 100 กรัม เลือกที่ 100 กรัม รูปภาพก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง กดเข้าไปที่ 300 กรัม รูปภาพก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ กดเข้าไปที่ 500 กรัม ก็จะเป็นอีกรูปภาพหนึ่งแบบนี้ค่ะ มีรูปภาพใส่เข้าไปด้วยนะคะ ถ้าใครมีรูปภาพนะ ก็จะดูทำให้ดูเป็นมืออาชีพขึ้นนะคะ แล้วดูดีขึ้น แต่ถ้าใครไม่มีก็กดปิดตัวนี้ได้แบบนี้นะ กดปิดก็ไม่ต้องใส่รูปภาพนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่แอนจะใส่รูปภาพให้ดูนะคะ พี่แอนกดเปิดก่อน พอกดเปิดแบบนี้ ก่อนอื่นมันยังไม่มีช่องให้เราขึ้นใส่รูปภาพนะคะ เราต้องมากดคำว่าสำเร็จตัวนี้ก่อนค่ะ กดเข้าไปแล้วสำเร็จแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราต้องมากดเลือกก่อนนะคะ กดเลือกในขนาดและปริมาณที่เราได้สร้างไว้นะคะ ตอนเมื่อกี้เนี่ยมันยังไม่ใช่การเลือก แต่มันเป็นการสร้างก่อน เราก็มากดเลือกค่ะ 100 กรัม คลิกเข้าไปเห็นไหมคะ 300 กรัม คลิกเข้าไป 500 กรัม คลิกเข้าไปแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะสามารถเลือกรูปภาพใส่รูปได้ตอนนี้พี่แอนจะใส่รูป 100 กรัมก่อน ก็กดเครื่องหมายบวกค่ะ เปิดไปที่คลังรูปภาพ เป็นรูปนี้นะคะ พี่แอนจะใช้รูปนี้นะ เตรียมถ่ายไว้ละ จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นสินค้าของพี่แอนนะคะ อันนี้คือรูป 100 กรัมรูป 300 กรัม เลือก เป็นรูปนี้แล้วกัน กดตกลง นะคะ แล้วก็รูป 500 กรัมก็กดไปค่ะ เปิดคลังภาพ เป็นรูปนี้แล้วกัน จะใช้รูปนี้นะคะ ก็กดตกลงตัวนี้ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ใส่ทั้งรูปภาพแล้วก็ขนาดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดตรงนี้เลยค่ะ ถัดไปตั้งค่าสต็อกและราคานะคะ กดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีให้เราใส่อีกนะคะว่าในแต่ละขนาดนั้นน่ะมีราคาเท่าไหร่แล้วก็มีสต็อกเท่าไหร่นั่นเองตอนนี้ 100 กรัม พี่แอนจะใส่ไปสมมติราคา 100 กรัมนะ85 บาทอย่างนี้นะ มีในคลังเท่าไหร่ก็มาใส่ตัวนี้ มีในคลัง 10 ขวด แล้ว 300 กรัมนะคะ มี ราคาเท่าไหร่ 300 กรัมของพี่แอนก็จะเป็น 90 บาทอย่างนี้นะคะ มีอยู่ในคลัง 15อย่างนี้นะ ส่วน 500 กรัมก็เช่นเดียวกันค่ะ ราคาเท่าไหร่ดี 500 กรัม100 บาทละกัน นะคะ แล้วก็มีในสต็อกเท่าไหร่ก็ใส่ไปมีในสต็อกเหลืออยู่ 5 ขวดนะคะ เมื่อใส่เสร็จก็กดเสร็จสิ้นตรงนี้นะคะ พอกดเสร็จสิ้นแล้วใส่ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็กดบันทึกเลยค่ะ สินค้าหลายตัวเลือกพี่แอนก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาเรื่องของการค่าจัดส่งนะคะ อย่างที่พี่แอนเล่าให้ฟังแหละค่ะว่า ถ้าค่าจัดส่งไม่เกิน 1 กิโลกรัมนะคะ ในบริษัทขนส่งที่เป็น partner กับของ Shopee เนี่ยค่ะ ราคาเขาจะใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวพี่แอนจะใส่ลิงก์นะคะ เพื่อตรวจสอบว่าในแต่ละบริษัทขนส่งเนี่ย ราคาเท่าไหร่เนาะนะคะ พี่แอนจะใส่ไว้ใต้โพสต์ให้นะคะ ทีนี้เราก็ไปตั้งค่าการจัดส่งเลย พอตั้งค่าการจัดส่งนะคะ น้ำหนักสินค้าค่ะ ตั้งค่าน้ำหนักนะคะ กดเข้าไป เมื่อกี้น้ำหนักสินค้าของเราก็คือ 100 กรัม 300 กรัม แล้วก็ 500 กรัม ใช่ไหมคะ เราต้องใส่น้ำหนักที่สูงสุดเข้าไว้ค่ะนะคะ แต่ต้องไม่เกิน 1 กิโลกรัมนะคะ เพราะว่าค่าจัดส่งจะเท่ากันค่ะ แต่ 500 กรัมตัวนี้เป็นน้ำหนักของสินค้านะคะ พี่แอนจะบวกกล่องลงไปด้วย พี่แอนก็จะใส่ประมาณ 700 กรัมแล้วกันนะคะ บวกกล่องเข้าไปด้วยนะคะ แล้วการใส่น้ำหนักใน Shopee ก็ต้องใส่เป็นหน่วยกิโลกรัมนะคะ ของพี่แอน 700 กรัมก็จะใส่เป็น 0.7 นะคะ 0.7 กิโลกรัมแบบนี้ ถ้าใครมีขนาดก็ใส่ได้ แต่ถ้าใครไม่มีขนาดก็ไม่ต้องใส่นะคะ ค่าจัดส่งเขาก็พอใส่น้ำหนักเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะคำนวณค่าจัดส่งให้เราอัตโนมัติเห็นไหมคะ Kerry 36 JNT 28ก็ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ แต่ก็อยู่ในปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าของใครเนี่ยค่ะ อย่างEMS ไปรษณีย์ไทยนะคะ มันโดดขึ้นมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวราคาเราเนี่ยค่ะ มันจะไปหักหรือว่าไปกิน ในราคาสินค้าของเรานะคะ ให้ทุกคนปิดเข้าไปได้ค่ะ เราไม่ขายในช่องทางนี้ก็กดปิดเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็ไม่เอาละแต่ราคา 36 กับ 28 เนี่ย มันเป็นเรทที่อาจจะบวกลบที่เราพอที่จะจ่ายได้นะคะ อย่างของถ้าเคอรี่เราอาจจะบวกได้ แต่ถ้าเป็น J&T มัน 28 บาท อย่างนี้นะคะ ก็อาจจะไปกินราคาของเรานิดนึง การตั้งราคาก็อย่าลืมว่าต้องคำนึงถึงค่าส่งนะคะ เหมือนที่พี่แอนเคยสอนไว้เนี่ยแหละค่ะ อย่างน้อยเนี่ยเราต้องบวกค่าส่งลงไปในราคาสินค้าบ้างนะคะ เพราะว่าเวลาในเรื่องของการจัดส่งแบบนี้แหละค่ะ มันจะได้ไม่มีปัญหาแล้วเราจะได้ไม่ขาดทุนนะคะ พอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดบันทึกลงไปได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดสินค้าของเราเป็นสินค้าของใหม่อยู่แล้วนะคะทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วก็กดลงขายตรงนี้เลยค่ะ สินค้าของพี่แอนก็แพร่ภาพสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราลองไปกดดูค่ะ เห็นไหมคะ สินค้ามีปรากฏอยู่ในนี้แล้วนะคะ กดแสดง นี่ เห็นไหมคะ ราคาของพี่แอนมันก็จะขึ้นว่า 85 ถึง 100 บาท แสดงว่าเป็นสินค้าที่มีหลายขนาดนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีเนี่ยค่ะ ระบุลักษณะของตัวเลือกสินค้า เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าเห็นลูกค้าก็จะรู้ค่ะว่าสินค้าเรามีหลายขนาด เวลาเขา เข้ามากดซื้อเนี่ย เขาจะได้เข้าไปเลือกในขณะที่เวลาที่ตอนเลือกซื้อนะคะ หรือว่าตอนที่จะจ่ายตังค์เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นให้ลูกค้าเลือกซื้อนะคะ แค่นี้ทุกคนก็จะมีสินค้าที่มีหลายขนาดอยู่ในชนิดเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แอนจะทำให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้จะเป็นตัวอย่างที่เป็นเสื้อผ้านะคะ ของใครที่เป็นเสื้อผ้ามีหลายสีด้วย แล้วก็มีหลายขนาดด้วยนะคะ จะทำกันยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ พี่แอนจะเอาสินค้าที่พี่แอนเคยลงไว้แล้ว มาทำให้ดูใหม่นะคะตอนนี้กดเข้าไปที่แก้ไขตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะคะจะเป็นสินค้าที่พี่แอนเคยลงไว้อยู่ในร้านอยู่แล้วนะคะ ลองไปดูกันที่ ตัวเลือก สินค้าตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ กดเข้าไปเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าที่พี่แอนใส่มันก็จะมีทั้งสีแล้วก็ขนาดแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เข้าไปแก้แล้วก็ใส่แบบนี้กันได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งงงนะว่าเอาแล้วราคานะคะ หรือว่าสต็อกของแต่ละสีแต่ละขนาดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ เมื่อทุกคนนะคะทำหน้านี้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งเรื่องของสีแล้วก็เลือกกรอบกดให้มันเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ กรอบก็จะเป็นสีแดงแล้ว แล้วก็ขนาดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ให้กดตรงคำว่าถัดไปตั้งค่าสต็อกและราคาตัวนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ พอกดไปแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแบ่งให้เราเลือกใส่ได้เลยนะคะ สีนะคะ ก็จะมีอย่างเช่น สมมติว่าของพี่แอนมีสีขาว ก็จะมีสีขาว แล้วก็ให้เราใส่ขนาด S เห็นไหมคะ ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีคลังอยู่เท่าไหร่ เห็นไหมคะ สีแดงก็เช่นเดียวกันค่ะ S เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ถ้าสมมุติว่า S กับ M ของแต่ละคนราคาไม่เท่ากัน ก็มาใส่ได้เลยนะคะ อย่างสมมุติว่า S ราคา 1,290 แต่ M ราคาแก้เข้าไป ราคาสมมุติอยู่ที่ 500 แบบนี้ค่ะ ทุกคนก็สามารถใส่ราคาให้มันแตกต่างกันได้เลยนะคะ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยก็กดเสร็จสิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการกดบันทึก แค่นี้นะคะ แล้วก็พี่แอนต้องกดอัปเดตก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ แค่นี้แหละ ทุกคนก็จะมีสินค้าที่มีทั้งสีแล้วก็มีทั้งขนาดนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ ดูเป็นมืออาชีพขึ้นมากเลยนะคะ ง่ายกันไหมคะ ลองไปหัดทำกันดูนะคะ ร้านค้าเราจะได้ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ พี่แอนขอแนะนำ ถ้าใครที่สินค้ามีปริมาณหรือว่ามีน้ำหนักที่แตกต่างกันมากนะคะ ก็ให้แยกเป็นSKU เราเรียกงั้นนะคะ แต่ละชนิดสินค้าสินค้าสินค้าไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าใช้รูปภาพเดียวกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ผ่านใน Shopee นะคะ ขอให้ทุกคนขายดีกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่แอนโกะสวัสดีค่ะ